ว่าอันนั้น
ในงานปีใหม่เนี่ยงานสวดมนต์ข้ามปีเราจะมีอันนี้ เหรียญโปรยทานจะเป็นประมาณนี้นะอันนี้เป็นเหรียญโปรยทานปิ่นโต นี่ นี่เป็นบาท มาดูเหรียญโปรยทานสิข้างในเนี่ยมีบาทเดียวเอียนเนี่ยเท่าไหร่ เนี่ยเอียนเนี่ยเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
ถูก
เนี่ยอันนี้คือบาทเดียว เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เหรียญโปรยทานคือไม่ได้โปรยจริงแล้วเอาไว้เป็นที่ระทึก
อันนี้น่าเก็บจริงอาจารย์
นี่โปรยทานเนี่ย
น่าเก็บจริงอ่ะ
ล่ม ล่มแขกเนี่ย นี่มีผ้าไตรด้วยนี่พานแว่นฟ้านี่ พานแว่นฟ้าแบบสำหรับใช้งานบวชนี่มึงดู โอ้ยสรรหาธรรมปลาตะเพียนปลาปลาตะเพียนนี่ สรรหาธรรมมาก ที่จะใช้แจกวันโปรยทานที่เขา โปรยทานเขาที่สำหรับงานบวชโดยเฉพาะเลยเนี่ยพุ่มพุ่มพุ่มเงินพุ่มเงิน พุ่มเงินนี่ นี่จะโปรยทานวันปีใหม่นะวันที่สามสิบเอ็ดที่มาสวดมนต์ข้ามปี ปินโตนี่ปินโตปินโตเงินนี่ นี่ตุ๊กตาแมวนี่ นี่คือแบบนวัตกรรมเหรียญโปรยทานมาก พุ่มทองนี่ แบบใหม่แบบสับแล้วมีคนก็ทำนี่มาให้กูดูสิ กูอยากทำขายมาแต่เขาบอกเขาจะทำขายอะนะเขามาขออนุญาตเนี่ยเขาเอามาให้